สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะ เราจะไป ไปไหนอะ
ยูดีสกา
ดูเสื้อคู่
วันนี้เจอกันที่ ยูดีสกาแล้วก็ ตอนค่ำๆไปเจอกันที่ยูดีทาว
ยูดี ยูดีทาวนะ ซอยห้า
ไปเพลง แม่งถ่ายแต่ตัวเอง
ถอดไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้ใส่คอนแทคตาลอย
ถ่ายแต่ตัวเอง ถ่ายแต่ตัวเองอะถ่ายคนเดียวอะ
อ่าดูสีกางเกงหน่อยโชว์สีกางเกง มันเป็นมันเป็นกางเกงทีม
วันนี้ไปเต้นกันที่ยูดีทาวน์นะจ๊ะ
<laughs>
ซอยห้านะซอยห้า
ยังไง
อ่ะ เชอรี่เต้นเลย
ไม่เต้นไม่เป็น
อุ้ยแอบบอกไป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 เล่นด้วยละ
บ๊ายบาย เจอกันนะยูดีทาวน์